ตัวช่วยลดบวมช้ำสุดฮิตเลยนะคะ ที่ชาวศัลยกรรมไม่ควรพลาดกันเลย ก็คือหยุนหนานไป๋เหยาของเรานะคะหยุนหนานไป๋เหยาของเราจะมี 2 แบบด้วยกัน และนี่คือหยุนหนานไป๋เหยาเขียวนะคะ จะช่วยลดอาการบวมเขียวช้ำได้ดีค่ะ และตัวต่อไปนะคะจะเป็นหยุนหนานไป๋เหยาแดงค่ะ จะช่วยลดอาการบวมเขียวช้ำได้ดีเช่นกันนะคะ ทั้งสองแบบเป็นหยุนหนานไป๋เหยาเหมือนกันเลยค่ะ ต่างกันตรงโสมที่ใช้เป็นส่วนประกอบหลักเท่านั้นนะคะ กล่องเขียวจะใช้โสมคุณภาพดีกว่ากล่องแดงค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่จึงนิยมทานกล่องเขียวมากกว่ากล่องแดงนะคะ และต่อไปนะคะ ไอเทมของเราเลยก็จะเป็นเหล่งเอี๊ยงEXTRA นะคะ จะช่วยลดปวดลดอักเสบสมานแผลทำให้แผลแห้งไวขึ้น รสจืดไม่เหม็นไม่ขมทานง่ายมากๆเลยค่ะ และตัวสุดท้ายของเรานะคะก็คือใบบัวบกค่ะ จะช่วยลดอาการบวมเขียวช้ำได้ดีค่ะ ยิ่งทานคู่กับหยุนหนานไป๋เหยาเหล่งเอี๊ยงนะคะ ยิ่งส่งเสริมการทำให้แผลหายไวขึ้นด้วยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยค่ะ